สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เจอกันกับน้องไก่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กับแนวทางนะครับหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 3 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2566 นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แนวทาง หวยลาวนะครับ3ตัวบนวันนี้นะครับ ผมจัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีเลขนะครับ 329นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เลขต่อไปนะครับ 293นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับก็จัดไปแน่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เลขต่อไปนะครับ 923นะครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าชอบก็จัดไปแน่ๆนะครับ นี่นะครับ ชุด3ตู้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ต่อไปนะครับ2ตัวล่างวันนี้นะครับ ผมจัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีเลขนะครับ มีเลข 29 62 92 กับ 93 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับก็จัดไปเน้นๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในทางต่อไปนะครับ เป็นในทางหวยฮานอยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ3ตัวบนวันนี้นะครับ ผมจัดให้ครับมีเลขนะครับ731นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในต่อไปนะครับ317นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในต่อไปนะครับ137นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับก็จัดไปแน่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าไม่ชอบนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในทางต่อไปนะครับชุด2ตัวนะครับ วันนี้นะครับผมจัดให้นะครับมีเลขนะครับ กับ 32 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีเลขนะครับ 31 13 กับ 32 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับก็จัดไปแน่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้อง กับแนวทางนะครับหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 3 นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับว่าชอบนะครับก็จัดไปแน่ๆนะครับ ว่าชอบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆนะครับจากน้องไก่ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ